อาจารย์คะภาพรวมเรื่องสถานการณ์ฝุ่นในกทมในช่วงระยะปีสองปีที่อาจารย์เข้ามาบริหารกทมค่ะสถานการณ์ฝุ่นในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าในส่วนที่เราควบคุมเองได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อ การเผา ในที่โล่งในแถวเขตที่มีทำเกษตรกรรมเรื่องรถยนต์ต่างๆคิดว่าเราก็พยายามทำเต็มที่นะเพราะในแง่ของการ กำจัดต้นตอเนี่ยเราก็พยายามทำ ผมเชื่อว่าการเผาเชื้อมวลน้อยลงไปเยอะเรามีการมีเครื่องอัดฟางที่ไปแจกประชาชนเรื่องรถยนต์เนี่ยเราก็มีมาตรการเช่นเรื่องการ ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองแต่มาตรการภาพใหญ่เองเนี่ยเราก็พยายามจะออกข้อบัญญัติมาที่จะให้รถเมล์ทุกคันเป็นรถไฟฟ้าภายในเจ็ดปีแต่ว่าปรากฏว่าก็มีข้อจำกัดที่กฤษฎีกาบอกว่าเราไม่มีอำนาจเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าในแง่การกำจัดต้นตอเนี่ยก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคหน่วยงานอื่นด้วยผมคิดว่าถ้าเห็นว่าช่วงที่ผ่านมามันเริ่มมีการตื่นตัวก็เยอะขึ้นนะอันที่สองคือเรื่องการพยากรณ์เตือนภัยเราทำได้ดีขึ้นแน่นอนเรามีแอป แอร์ บี เค ซึ่งมีการพยากรณ์ที่แม่นยำขึ้นประชาชนใช้มีการติดข้อมูลมีการให้การพยากรณ์กับสื่อมวลชนในการนั่นผมว่าการคาดการณ์พยากรณ์ดีขึ้นการป้องกันประชาชนเรามีการทำห้องปลอดฝุ่นสำหรับกลุ่มเปราะบางถ้าเกิดในโรงเรียนมีทุกแห่งแล้วที่มีห้องประชุมที่ทำเป็นห้องปลอดฝุ่นแล้วก็เสริมในโรงเรียนอนุบาลนะ การให้ความรู้คลินิกต่างๆพี่ว่าเราก็พยายามทำเต็มที่แต่ว่า ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่เพราะว่าหลายๆเรื่องมันมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ผมว่าจริงๆแล้วเรื่องฝุ่นมันก็ส่วนหนึ่งเป็นปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะเรายกอย่างเช่นเรารู้เลยว่ารถเก่า รถดีเซลเก่าก็เป็นตัวที่ปล่อยฝุ่นแต่ว่าคนที่ใช้รถดีเซลเก่าก็จะเป็นคนที่อาจจะเป็นแบบ เอส เอ็ม อี อะไรเงี้ยมันถึงถ้าเกิดจะบังคับให้ทุกคนต้องมีรถใหม่หมดเงี้ยมันก็จะเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นผมว่านี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือในหลายด้านแต่ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนน้ำมันเป็นยูโร ไฟว์ ในต้นปีที่ผ่านมา ในระยะยาวจะเห็นผลชัดเจนว่าลดฝุ่นได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งปัจจัยที่ควบคุมได้และก็ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ยกอย่างเรื่องสภาพอากาศการไหลเทอากาศเนี่ยอันนี้ควบคุมไม่ได้แน่นอนอย่างวันนี้ก็ดีขึ้นนิดหน่อยว่าอากาศโฟลว์ดีขึ้นใช่ไหมทั้งที่การปล่อยก็เหมือนเดิมรถก็ไม่ได้ลดลงทั้งนี้แล้วบาง factor เราควบคุมไม่ได้จริงๆงั้นก็อาจจะไปเน้นเรื่องการป้องกันให้ความรู้เพิ่มเติมด้วยครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทางกทมมีปัญหาหรือว่ามีติดขัดเรื่องของการส่งข้อมูลข่าวสารไปถึงประชาชนบ้างหรือไม่คะ
ผมว่าเราพยายามมากขึ้นนะโดยผมว่าสิ่งที่ที่เราทำได้ดีคือเราเริ่มจากเด็กเลยไงแล้วเราให้เด็กนักเรียนกทม สองแสนห้าหมื่น คนเนี่ยมีการมอนิเตอร์ฝุ่นทุกเช้ามีการชักธงนั้นเขามีความเข้าใจเยอะขึ้นมากเลยแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงครอบครัวถึงชุมชนด้วยผมเชื่อว่าความเข้าใจเนี่ยเริ่มมากขึ้นอันหนึ่งที่อาจจะยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ก็คือเรื่อง เอ คิว ไอ กับ PM สองจุดห้า เพราะบางคนเนี่ยไปอ่านตัวเลข เอ คิว ไอ เอ คิว ไอ เนี่ยมีมันมีก๊าซหกชนิดรวมกันมี PM อยู่ด้วยแต่ตัวเลขมันจะขึ้นเป็นหลักร้อยเลยนะที่เวลาเรายึดเราจะยึด PM สองจุดห้า เป็นหลักแล้วเวลาอ่านก็อาจจะต้องให้เข้าใจให้ชัดเจนว่ากำลังอ่านตัวเลขไหนอยู่เพราะว่า เอ คิว ไอ มันจะดูสูงมากเลยถ้าเรานึกว่า เอ คิว ไอ เป็น PM สองจุดห้า เนี่ยจะดูแบบเป็นสีแดงตลอดอะไรเงี้ยก็ก็ประมาณนี้ครับแต่คิดว่าเราพยายามจะ ผมว่าประชาชนเองก็มีความตื่นตัวในเรื่องนี้เยอะขึ้นนะครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าสมมติว่าวันนี้จะมีแอปพลิเคชันหนึ่งในการที่จะเป็นตัวกลางรวบรวมข่าวสารของภาครัฐทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องฝุ่นนะคะมาให้ประชาชนได้รู้รับรู้ส่งสารถึงประชาชนอาจารย์มีความเห็นว่าดีหรือไม่ดี
ดีมากเลยแต่ในการผมอาจจะต้องมีคือไม่ใช่เอารวบรวมข่าวอย่างเดียวนะผมต้องมีการกรองมีการจัดหมวดหมู่อาจจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมเพื่อให้มันเกิดข้อประโยชน์ได้อย่างสูงสุดเพราะผมว่าจริงแล้วนอกจากเป็นเว็บที่รวบรวมข่าวแล้วน่าจะมีแบบคำแนะนำมีเชิงวิชาการ
ค่ะ
ย่อยข่าวเหล่านี้ด้วยและบางทีคนก็ไม่ชอบอ่านข่าวยาวๆถ้าสามารถรวบรวมข่าวเหล่านี้แล้วให้เป็นประเด็นสั้นๆให้คนอ่านได้ก็จะดีมากเลย
ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์อยากให้แนะนำประชาชนชาวกรุงเทพมหานครหน่อยว่าเราควรจะดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อถ้าเจ็บป่วย
โอเคถ้ามีรถยนต์ มีมีดีเซลก็ควรจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองตอนนี้เลยอย่าไปรอนะอย่างน้อยเป็นส่วนร่วมในการลดฝุ่นเรามีสติ๊กเกอร์ใครเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองลดราคาให้แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ลดฝุ่นซึ่งตอนนี้ไปจอดที่เซ็นทรัลก็ให้เพิ่มอีกสองชั่วโมงนะจอดรถฟรี ส่วนในแง่ของการดูแลตัวเองผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มเปราะบางที่มีป่วยเรื่องโรคหลอดลมอยู่อะไรอะไรต้องใส่หน้ากากก็คอยดูแอปพลิเคชันมาว่าสภาวะฝุ่นเป็นอย่างไรเขาจะมีคำเตือนอยู่ว่าทำกิจกรรมภายนอกได้ไหมอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะเด็กเล็กนะก็ต้องดูแลเพราะว่าบางทีเขาใส่หน้ากากไม่ได้แล้วก็ฝุ่นเด็กเล็กถ้าเกิดเขาไปอยู่มันจะอยู่เขาในนานไป นานกับพวกเราเยอะเลยครับ